สองนาที
นาฬิกาข้าขอปิดหีบลงคะแนนนะบัดนี้
อ่านักเรียนนักเรียน อ่านักเรียนนักเรียนช่วยเอากระดานแผ่นนี้มาครับลูก
อันนี้จริงต้องใส่สองอัน
ครับผมได้ครับ
ใส่ยังยังเขาจะเอาบัตรใส่อ่ะ อันแรกนะคะ
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
ดีเบอร์หนึ่ง
อ๋อน้องพับตามรอยมันเจาะก่อน บัตรดีเบอร์หนึ่ง
ดีเบอร์หนึ่ง
ยัง
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
ดีเบอร์หนึ่ง
ไม่ครึ่งวันต้อง
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
ก็ประมาณหกหมื่น เขาคิดอย่างนี้เลย
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
ดีเบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
ดีเบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
ดีเบอร์หนึ่ง มาเรื่อยๆกระจายกระจายอยู่ ก็ของใครของมันบอกเลย
บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีไม่ประสงค์ลงคะแนน บัตรดีเบอร์หนึ่ง
ดีหนึ่ง
สุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วเนอะ
ใบสุดท้ายแล้วนะครับ บัตรดีเบอร์สอง
แล้วนะคะสุดแล้วค่ะ
โอ้ยก็เบอร์สองเอาสุดท้าย
ก็พบว่าบางหน่วยมีคนมาใช้สิทธิ์แล้วก็มีไม่มากนัก ส่วนใหญ่อาจจะเป็นเพราะว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ในจังหวัดอื่นๆไปทำงานอาจจะไม่มีเวลาหรือโอกาสที่มาใช้สิทธิ์นะครับ มันตัวเลขว่าผู้มาใช้สิทธิ์จะเป็นร้อยละเท่าไหร่เขาคิดว่าคงจะไม่สูงมากแต่หวังว่าคงจะไม่ต่ำกว่าครั้งที่แล้วมิถุนาปีหกสามซึ่งตัวเลขอยู่ที่หกสิบเจ็ดอันนี้เป็นความคาดหวังนะครับเพราะว่าในการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ย ก็อยากจะให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด แต่ว่าในกรณีที่ท่านติดกิจธุระมาไม่ได้จริงๆณเวลานี้ณบัดนี้ก็ขอ เชิญชวนให้ท่านอย่าลืมแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ เพราะจะทำให้ท่านไม่ต้องเสียสิทธิ์หรือถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองบางประการ ท่านแจ้งได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมกรกฎาคมนะครับ ผมหลงเดือนเล็กน้อย